คุณสองคนไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างเงียบ ต่างคนต่างอยู่ แล้วในใจของเขายังรักคุณไหม เราบุพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมโดยรวม เขายังรักคุณไหม เขายังคิดถึงคุณไหม เขายังรู้สึกดีกับคุณไหม คนคนนี้ของคุณ เราบุพลังงานไพ่ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม เขายังรักคุณเหมือนเดิมไหม คนที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน ต่างคนต่างนิ่ง ในใจเขายังมีคุณอยู่ไหม เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม ห้าใบนะ ในใจของเขายังมีคุณอยู่ไหม ในใจของเขายังรักคุณไหม เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม คนคนนี้ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมใต้สำรับ The Fool คนนี้เป็นคนชิวๆเป็นคนที่สบายๆ คนคนนี้ตัวตนของเขาเป็นคนที่สบายๆ ไม่คิดเยอะ ไม่คิดมากคนนี้ The Fool คนคนนี้ของคุณอายุน้อยกว่าคุณ หรือคุณอายุน้อยกว่าเขาสามารถสลับกันได้นะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเขาอายุน้อยกว่าคุณ หรือคุณอายุน้อยสามารถสลับกันได้นะ เขาอยากกลับมานะ คนคนนี้ เขายังรักคุณ เขาอยากเฉลิมฉลองกับคุณ คนคนนี้ในใจเขายังรักคุณ ในใจเขายังรู้สึกดีกับคุณ เขายังคิดถึงคุณ เขาอยากจะมาเฉลิมฉลองกับคุณ คนคนนี้ Three of Cups เขายังรู้สึกดีกับคุณมากๆ คนคนนี้ คนที่มีแต่ความนิ่ง คนที่มีแต่ความเงียบ เขายังรู้สึกดีกับคุณ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกเนี่ย เขาอยากกลับเข้ามาคุณ เขาอยากพูดคุยกับคุณ เขายังรักและรู้สึกดีกับคุณมากๆ คนคนนี้ คนที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน ต่างคนต่างนิ่ง เขารักคุณนะ เขาคิดถึงคุณ คนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำสามใบ เขารักและคิดถึงคุณเหมือนเดิม คนคนนี้ถึงแม้เขาไม่พูดไม่คุย มีความนิ่งเงียบต่อกัน แต่ในใจเขารักคุณนะ ในใจเขามีคุณตลอดเวลา คนคนนี้ Six of Cups เขารักคุณ คุณคิดถึงเขา คุณคิดถึงเขาเช่นกัน ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Queen of Wands เขาคุณคิดถึงเขาเหมือนกัน คนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม เขายังรู้สึกเดียบคุณมากๆ King of Cups เขารู้สึกดีตลอดเวลา คนคนนี้ ถึงแม้เขาจะเป็นคนที่นิ่ง ถึงแม้เขาเป็นคนที่เงียบ แต่ภายในใจเขายังรู้สึกดีกับคุณตลอดเวลา ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมัน วันนี้ชาวธาตุน้ำเยอะมากเลย ธาตุน้ำสี่ใบ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขาคนนี้ของคุณ เขาอยากจะกลับมาดูแลคุณ เขาอยากจะมา support คุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาในความนิ่งในความเงียบของเขา แต่ในใจเขาไม่เคยลืมคุณ เขายังอยากกลับมาดูแลคุณ เขาอยากจะมา support คุณ คนคนนี้ชาวธาตุดินประสบกันย์มังกร Six of Pentacles เขายังรักและอยากดูแลคุณ support คุณ คนคนนี้ถึงแม้ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันในใจเขารักคุณนะ คนคนนี้ชาวธาตุดินประสบกันย์มังกร